มนี่นี่
อันก็ปางู
เจียวบองปลาร้าบอง
สอง
อืมอร่อยมากเลย
ห้ากี่ ทำกี่
อืมผม อืม คุยปลาร้าบองครับ
นั่นปะได้เกลือไหม
อร่อยมากเลยครับ อืมบองพ่ออ่ะ ป้าถ่ายคลิปอยู่ลูก
เจ้ากู
อืม
ครับป๊อกมาอร่อย
ต้มแซ่บเนื้อ น้ำกุ๊กก อืม อืม อืม
เผ็ดไหม
อร่อยอืมอร่อยมากเลย
จ้ะ
ไม่เปรี้ยวหรอกอร่อย
ตาจีจีจี
อืม
เห็นไหม
ไม่เผ็ด
จิ้มจิ้มจิ้ม พี่เอา
เผ็ดอืม
เห็นไหม
เผ็ด ไม่เล่นลูก อืม กัดกุยเลย อืม อืมครับ กลับน้อย แล้วพึ่งต้องกวนลูกสาวก็กวนอีกแล้ว อืมต้มแซ่บก็อร่อย
อะไรเนี่ย
อืม
เรื่องใคร
ไม่เล่นแล้วลูกไม่กวนพ่อแล้วไป มันเผ็ดลงไปเล่นขนมไปกินขนมล่างเลย
กินอันนอกกินอันนี้
พ่อเก็บไม่ต้องกิน ลงมาเล่นข้างล่าง ไปข้างล่าง
แล้วก็แล้วก็ก่อน ไอ้ แล้วก็ก่อน
อย่ากวนพ่อไม่เอา
กิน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 เอากินกิน เอาไปกิน
ไม่กวนกันนะ
เอากินกินไม่กิน
ไม่กินพ่อไม่กิน พี่พิงอย่ากวนพ่อเดี๋ยวพ่อจับยัดปากนะ
กินไหม
อย่าเล่น
อ้าวเยี่ยม หลับหลับหลับเยี่ยมหลับหลับ
มันเผ็ด
หลับ